คือมันคือสภาพภูมิอากาศที่สุดโต่งวิทยาศาสตร์ทุกภาคส่วนเนี่ยก็พยายามหาพลังงานทดแทนนะคะหรือพลังงานสะอาดหรือเทคโนโลยีอะไรก็ได้ที่จะมาทดแทนฟอสซิลเนื่องจากเทคโนโลยีมันก็เพิ่ง develop เพิ่งยังใหม่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ หยุดฟอสซิลเลยแล้วมาเปลี่ยนมาเป็นพลังงานสะอาดเป็นไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาให้ความสำคัญในเรื่องของสภาวะอากาศโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายทีเดียว ในอดีตที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำว่าโลกร้อน แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราได้ยินคำว่าโลกเดือดหรือทะเลเดือดมากยิ่งขึ้น นี่เป็นหัวข้อหลักทีเดียวนะคะสำหรับการประชุม COP28 ที่จัดขึ้นที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ มีการพูดถึงเรื่องของสภาวะอากาศโลก ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการใช้พลังงาน เวทีนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานฟอสซิล เพราะมองว่าถ้าเกิดว่าประเทศอุตสาหกรรมทุกๆประเทศมีการใช้ฟอสซิลในปริมาณที่สูงมาก จะส่งผลทำให้ชั้นบรรยากาศโลกเปลี่ยนแปลงไป จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงก๊าซเรือนกระจกมากยิ่งขึ้น จากข้อมูลล่าสุดค่ะ เราพบว่าสภาพอากาศทั่วโลกเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเฉพาะปีนี้ปีเดียวนะคะ 1.2 องศาเซลเซียส ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับสภาวะภูมิอากาศหลากหลายอย่าง ในขณะเดียวกันมีปัญหาเรื่องของคลื่นความร้อน ในขณะเดียวกันความแห้งแล้งก็เกิดขึ้น น้ำก็ท่วม พายุก็รุนแรงมากในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ตอนนี้จึงตั้งเป้าหมาย อยากจะให้ทุกๆประเทศลดการใช้พลังงานฟอสซิล แล้วหันมาใช้พลังงานสะอาด หรือพลังงานหมุนเวียนอื่นๆทดแทน แต่ก็เกิดปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน เป็นคำถามโตๆขึ้นมาเลยนะคะว่าการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมีโอกาสมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เราจะสามารถลดการใช้ถ่านหิน น้ำมันรวมถึงเชื้อเพลิงต่างๆ ได้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบว่าการประชุม COP28 ในครั้งนี้เนี่ยจะบรรลุข้อตกลงที่ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วสามารถ แก้ไขปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติได้จริงหรือไม่ พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้เรานั่งอยู่กับ The Key ของเราแล้วค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดร.สุชนา ชวนิชย์ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์เปิ้ล
ค่ะ ได้ค่ะ
อาจารย์ขาช่วงแรกอยากจะให้อาจารย์ฉายภาพสภาวะภูมิอากาศโลกณเวลานี้หน่อย เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำว่าโลกร้อน แต่ในช่วงหลังได้ยินคำว่าทะเลเดือดแล้วตกลงตอนนี้นี่สถานการณ์ไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ย ความหมายของคำว่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าแต่โลกร้อนอย่างเดียว
อา
มันเกิดโลกเย็นก็ได้นะคะ
ค่ะ
คือมันคือสภาพภูมิอากาศที่สุดโต่งสุดโต่งยังไงเย็นก็เย็นสุดโต่ง
ค่ะ
ร้อนก็ร้อนสุดโต่งถ้าฝนตกหนักก็หนักสุดโต่งหรือถ้าหิมะตกก็
ค่ะ อา
ตกหนักมากนะคะเหมือนอย่างปีก่อนๆที่เราเห็นหรือแม้กระทั่งตอนนี้จะเข้าฤดูหนาวเดี๋ยวเราก็จะเห็นแล้วอะค่ะว่าบางประเทศที่มีหิมะตกหนักเนี่ยก็จะตกหนักมากกว่าปกติ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยสถานการณ์ณปัจจุบันเอาใกล้ๆตัวมากเลยหลายคนบอกเอ๊ะจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วเหรอใช่ค่ะลองดูค่ะหน้านี้เราควรจะเป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝนยังตกอยู่
ยังตกอยู่
ยังตกอยู่จริงๆหน้าฝน
แล้วบางวันก็ร้อนมากด้วย
ใช่ อันเนี้ยแหละค่ะ คือแสดงให้เห็นแล้วค่ะ มันเกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ใช่แค่แปรปรวนนะคะ แต่คือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ แต่ปัญหาใหญ่ๆที่คน ให้ความสนใจมากก็คือโลกร้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่มันคือทั่วโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากก็คือการที่น้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ละลาย
ละลาย
บางคนบอกโอ้โหประเทศไทยอยู่ห่างจากขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ต้องหมื่นกิโลเมตรทำไมเราต้องไปแคร์กับมันด้วยใช่ไหมคะแต่จริงๆเราต้องแคร์เพราะว่าเวลาถ้าน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ละลายขึ้นมาแล้วเนี่ย
อา อา ค่ะ
สิ่งต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้น
ค่ะ
คราวนี้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นไม่ใช่สูงขึ้นแค่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะมันสูงขึ้นทั่วโลก
อา
เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยถ้าลองดูระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 มิลลิเมตรเท่านั้น
ค่ะ
3-4 มิลลิเมตรน้อยมากแต่จะเห็นว่าตอนนี้เราเริ่มเกิดเขาเรียกว่าการกัดเซาะชายฝั่งใช่ไหมหลายๆที่เกิดการกัดเซาะชายฝั่งแต่เขาบอกว่าถ้าน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ละลายแล้วเนี่ย
ค่ะ อา
เยอะแล้วเนี่ยอย่างขั้วโลกเหนือถ้าละลายหมดแล้วเนี่ย ระดับน้ำทะเลทั่วโลกอาจจะสูงขึ้นถึง5เมตรได้5เมตรนี่เยอะนะคะ
อืม ค่ะ
โอ้แต่เราก็หวังว่ามันคงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่แค่นี้ 3-4 มิลลิเมตรเนี่ยต่อปีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีผลกระทบทำให้เราเกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นเกิดการกัดเซาะชายฝั่งเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือผลที่ตามมา
อ๋ออาจารย์คะ และอย่างการที่นักวิทยาศาสตร์ไทยไปสำรวจที่ขั้วโลก
ค่ะ
เราเห็นอะไรกลับมาบ้างอะมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง
เอาอย่างที่เปิ้ลได้มีโอกาสไปนะคะประมาณ ขั้วโลกเหนือ3ครั้งและขั้วโลกใต้2ครั้งเนี่ยสิ่งที่ตัวเปิ้ลเองกับทีมเนี่ยเห็นเนี่ยอย่างแรกเลยล่าสุดที่ไปที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยน้ำแข็งละลายมาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ระบบนิเวศบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง
แล้วถ้าเกิดเราดึงมาที่เรื่องของการประชุม COP28 บ้างเรียนสอบถามอาจารย์หน่อยเห็น
ค่ะ
COP28 เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทำไมถึงให้ความสำคัญกับฟอสซิลเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าฟอสซิลเป็นก๊าซเรือนกระจกตัวหนึ่งที่เวลาเราทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วมันทำให้ชั้นโอโซนเนี่ยนะคะของชั้นบรรยากาศเนี่ย มัน หายไปซึ่งการที่ชั้นโอโซนเนี่ยมันหายไปมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขอดึงกลับไปอีกนิดนึงที่เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นที่เปิ้ลพูดถึงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้บางคนบอกเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องไปห่วงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ ค่ะ
ไปมันถามว่ามันจะอยู่ที่บริเวณประเทศไทยไหมไม่เนื่องจากโลกหมุนและลมพัดผลสุดท้ายก๊าซเรือนกระจกเหล่านั้นก็เลยไปกระจุกที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเราจึงเห็นผลกระทบที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มากกว่าที่อื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เลยให้ความสำคัญว่าถ้าเขาไป
อา ค่ะ
survey ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าณขณะนี้โลกใบนี้ของเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์เป็นอย่างไรอะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะขยายความเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมฟอสซิลถึงส่งผลทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้น
เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เปิ้ลเรียนนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะคือก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันไปทำให้ชั้นโอโซน
ค่ะ
ชั้นบรรยากาศเนี่ยเป็นช่องโหว่หายไปเพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์เวลาส่องมา
ค่ะ
มันก็สามารถส่องมาได้โดยตรงมันไม่มีชั้นอะไรที่จะไป บังใช่ไหมคะหรือลดแสงมันก็เลยทำให้โลกเนี่ยมันร้อนขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นอย่าง COP28 เนี่ยค่ะอาจารย์เขามีจุดมุ่งหมายที่จะลด ปริมาณการใช้ฟอสซิล
ค่ะ
เราก็ ต้องการจะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
เอาเข้าจริงๆทำได้ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือณขณะนี้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือทุกภาคส่วนเนี่ยก็พยายามหาพลังงานทดแทนนะคะหรือพลังงานสะอาดหรือเทคโนโลยีอะไรก็ได้ที่จะมาทดแทนฟอสซิลอยู่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
ค่ะ อา ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่ได้ 100%
เพราะ
เพราะว่า 1 ราคา ประเทศมหาอำนาจเนี่ยขนาดเขามีค่าครองชีพ มีเงินเดือนมีอะไรสูงแล้วหลายๆครั้งเทคโนโลยีพวกนี้มันยังใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนาเขายังไม่สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีนั้นได้เพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยเป็นปัญหาหนึ่งกับอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ อ๋อ
ถึงจะทำยังไงณขณะนี้เนี่ย มันยังไม่สามารถทดแทนได้ 100%
ค่ะ
นะคะเนื่องจากเทคโนโลยีมันก็เพิ่ง develop เพิ่งยังใหม่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ
ค่ะ
หยุดฟอสซิลเลย
อา
แล้วมาเปลี่ยนมาเป็นพลังงานสะอาดเป็นไปไม่ได้ยกเว้นว่าตัวเราเองจะ
เป็นไปไม่ได้ แล้วนอกเหนือจากราคาสูง นอกเหนือจากยังไม่สามารถทดแทนได้แบบ100%เต็ม ยังมีอะไรอีกไหมคะที่เป็นเหตุผลทำให้ยังไม่สามารถจะลดการใช้ฟอสซิลได้ตามที่เราอยากให้เป็น
อีกอันหนึ่งที่สำคัญ ก็คือการสร้างความตระหนัก หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยสร้างความตระหนักแล้วไม่เห็นน่ะโทษทีนะคะอุ้ยไม่เห็นใครก็จะตระหนักไม่เห็นอะไรเลยแต่จริงๆอ่ะลองไปดูนะคะ
ค่ะ
ในการสร้างความตระหนักเราต้องสร้างความตระหนักให้กับไม่ใช่แค่ทุกภาคส่วนแต่ให้แน่ใจว่าประชาชน
ค่ะ อา
ทุกชั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจด้วยว่าทำไมเราถึงต้องแคร์กับโลกร้อนแล้วทำไมเราถึงต้องลดการใช้ฟอสซิลแต่ณปัจจุบันต้องเรียนว่าอย่างเวลาเปิ้ลออกไปต่างจังหวัด
ค่ะ
ในเมืองเราอาจจะ เรามีความตระหนักสูง
ดูตื่นตัว
ใช่แต่ลองแค่ขับรถออกไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงถามว่าชาวบ้านคนทั่วๆไปทราบถึงเรื่องนี้ไหม
อา ค่ะ
ไม่นะคะ อันนั้นนี่แสดงว่าเรายังไม่ได้สร้างความตระหนักอย่างทั่วถึงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มันก็เป็นหนึ่งใน agenda ของทั้งประเทศไทยเองที่ชงในการประชุมของคอปนี้ด้วยแล้วก็รวมถึงกับ การประชุมที่เขาอยากที่จะเน้นว่าต้องมีการลงไปสร้างความตระหนักให้กับทุกภาคส่วนและทุกชั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นชวนอาจารย์สร้างความตระหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งตระหนักรู้หน่อยดีกว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ยังไม่ลดปริมาณการใช้ฟอสซิล
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้
ถ้ายังไม่ลด
อืม
ใช่ไหมคะอย่างที่เมื่อกี้เปิ้ลเรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะสิ่งสำคัญที่เราจะได้ผลกระทบก็คือจากขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้จากที่น้ำแข็งละลาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันเนี้ยพอน้ำแข็งละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้นแน่นอนอันนี้เราได้รับผลกระทบชัวร์ๆเลย
ค่ะ
ถึงแม้เราจะห่างจากที่นู่น10,000 กิโลเมตรนะคะอันที่สองในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราก็เริ่มรู้สึกแล้ว
อา
นะคะแต่ไม่นับว่าปีหน้านะคะที่จะมีเอลนีโญมาใช่ค่ะร้อนก็จะร้อนสุดโต่งนะคะ
จะหนักกว่านี้อีก ค่ะ
ฝนตกอาจจะคราวนี้ไม่ตกเลยนะคะอย่างปีที่ผ่านมาเราร้อนใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ทะลุสถิติปีหน้านี่เราก็กลัวเหมือนกันว่าจะทะลุมากกว่านี้
ค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไม เรายังอยู่ได้เลยเพราะมนุษย์เราปรับตัวได้แต่สิ่งที่คนเป็นห่วงก็คือว่า
ค่ะ อืม
อาหารการกินของเรามาจากไหน
อืม
มาจากสัตว์มาจากพืช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสุดโต่งอย่างนี้มันจะมีผลกระทบเขาเรียกว่า food security นะคะคือความมั่นคงทางอาหารของเรานั่นเอง
อา
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ในคอปจริงๆเขาก็เน้นตรงนี้ด้วยในเรื่องของอาหารการเกษตรเพราะมันมีผลกระทบกับเราชัวร์ๆนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วเห็นข่าวมาล่าสุดว่า อุณหภูมิโลกจะร้อนขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสภายในระยะเวลาไม่เกิน7ปีนี้
จริงๆแล้วเนี่ย มันได้มีโอกาสบอกในที่แล้วนะคะ ตอนที่เราไปสำรวจที่ขั้วโลกเหนือเนี่ย
อืม
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย 2-3 องศาแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ขั้วโลกเหนือสูงขึ้น 2-3 องศาไม่ต้องรอถึงแบบว่าสิ้นศตวรรษที่ 1.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า 1.5 แคปเอาไว้เนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วล่ะมัน สูงขึ้นกว่าเดิม
คือณเวลานี้อะก็เกินไปแล้ว
ชัวร์ เร็ว ใช่
ไม่จำเป็นต้องอีก7ปีข้างหน้า
ไม่จำเป็นตอนแรกอะ 1.5 เขากะไว้สิ้นศตวรรษนะคะแต่นี่คุณเลื่อนมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แต่ตอนนี้ ไม่ต้องไปอีกรอ7ปีเพราะว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปแล้วค่ะสูงกว่าเดิม3องศา
คือหลังจากที่ได้พูดคุยกันกับท่านอาจารย์ในช่วงแรกนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมีความเข้าใจและตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานทำไมทั่วโลกถึงอยากจะให้หันมาใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นแต่ก็มีข้อจำกัดในหลายด้านด้วยกันนะคะทุกครั้งที่มีการประชุมจะมีข้อตกลงออกมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าข้อตกลง ไม่ได้เป็นข้อบังคับอะค่ะหลายครั้งหลายหนไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้แล้วสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะมุมมองของ The Key ของเราเนี่ยมองว่าผู้นำประเทศสำคัญสำคัญที่ในช่วงที่ผ่านมาปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่เยอะมากๆเขามีท่าทีอย่างไรบ้างแล้วดึงมาใกล้ตัวหน่อยประชาชนคนไทยล่ะเราไม่อยากจะให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปมากกว่านี้แล้วก็เรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งเราทำอย่างไรได้บ้างหน่วยย่อยเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนพักสักครู่หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา UNLOCK ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 ค่ะเพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้เลยธรรมาภิบาลในการพัฒนาคุณภาพสังคมศิลปะชุมชนละงูโดยดร.ทวินวดีบุรีกุลและคณะเพียงแค่ตอบคำถามเข้ามานะคะว่าการประชุมสุดยอดด้านสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติหรือ COP28 จัดขึ้นที่ประเทศใดคะระหว่างข้อ 1 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือข้อ 2 สหรัฐอเมริกาทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้กลับมาอยู่กับ The Key ของเราค่ะศาสตราจารย์ดร.สุชนา ชวนิชย์รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมกับคำถามที่อยากจะให้ The Key ของเราเนี่ยช่วย unlock หน่อยนะคะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าไปดูการประชุม COP28 ในครั้งนี้อาจารย์เห็นท่าทีอะไรบ้างที่รู้สึกว่า มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละสภาพบรรยากาศโลกจะดีขึ้นละมีบ้างไหมคะ
ค่ะ มีค่ะถึงแม้ตอนนี้เขายังประชุมยังไม่เสร็จเกือบเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่สองสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยเขามีการเซ็นนะคะปฏิญญาณกันในเรื่องของ
ค่ะ
secure การเกษตร
ค่ะ
การอาหารเพราะว่าการเกษตรการอาหารอย่างที่เปิ้ลได้เรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลกระทบ จากการที่สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยจะต้อง
อ่า
มีนโยบายอย่างไรที่จะพยายามที่จะป้องกันในเรื่องของการเกษตรการอาหารไม่ให้ได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้
ไม่ใช่พูดกันแต่เรื่องของพลังงานเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
อันที่สองที่เราเริ่มเห็นแล้วเพราะว่ามันเป็นประเด็นหนึ่งและเป็นประเด็นใหญ่ที่เขาเนี่ยลิงก์มาคือมาตั้งแต่แรกเลยก็คือการที่ทำอย่างไรให้ประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการ
ค่ะ
สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาดได้ก็คือมีการระดมกองทุนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาตั้งไว้ประมาณแสนล้านดอลลาร์
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศเริ่มที่จะลงขันกันแล้วนะคะอาจจะยังไม่ถึงแสนล้านตอนนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะคะ
ค่ะ
อาจจะยังไม่ถึงหลักเกือบหลักพันแต่มันก็
ก็ดีกว่าไม่ขยับ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ก็หมายถึงว่าอย่างน้อยๆประเทศอีก40กว่าประเทศนะคะที่เขากำลังรอการช่วยเหลือตรงเนี้ยก็อาจจะสามารถที่จะได้รับความช่วยเหลือจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะอาจารย์คะคือ ที่ผ่านมาประเทศกำลังพัฒนามักจะได้รับผลกระทบจากประเทศที่พัฒนาแล้วในหลายด้านด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีคือสิ่งที่ขาดหายงบประมาณคือสิ่งที่ขาดหาย
ค่ะ
แล้วกองทุนนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในรูปแบบไหนได้เหรอคะ
ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีเขาสามารถที่อย่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขามีเทคโนโลยี ตอนเนี้ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยเนี่ยนะคะเอาไปให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่ด้อยพัฒนาแต่แน่นอนในการใช้เทคโนโลยี
อ๋อ ค่ะ
อะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีเงินในการที่จะรันมันไม่ใช่แบบว่าบางทีให้แต่ เครื่องจักรไปแต่ถ้าเขา
อืม องค์ความรู้ไม่มีก็ใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้
ไม่มีใช่ค่ะไม่มีเงินที่จะคอยแบบว่าไปใช้หรือไปเทรนคนก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันต้องไปกับตัวเงินด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละค่ะกองทุนนี้ก็หวังว่าที่จะไปช่วยขับเคลื่อนในด้านต่างๆให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่อย่างช่วงที่แล้วที่เกริ่นไว้ก่อนที่จะปิดพักอะค่ะอาจารย์คะเราเห็น ข้อตกลงในทุกครั้ง ที่มีการประชุมแต่ข้อตกลงไม่ใช่ข้อบังคับ
ใช่
ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยจะเห็นการปฏิบัติได้อย่างเต็มที่อย่างเป็นรูปธรรมจนประสบความสำเร็จอะอาจารย์
ค่ะ
ในครั้งนี้ อาจารย์คิดว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงได้
คือจากการที่เราได้เห็นผู้นำระดับประเทศที่ระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยในหลายประเทศได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการประชุมซึ่งอันเนี้ยเราก็หวังว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนอันหนึ่งเพราะว่าถ้าผู้นำระดับประเทศสูงสุดไปแล้วแน่นอนเวลาเขากลับไปที่ประเทศเขาเขาก็พยายามที่จะต้องทำอย่างไรให้สิ่งที่เขาคอมมิตนะคะนโยบายที่เขาคอมมิตตรงนั้นเนี่ยขับเคลื่อนให้ได้
คราวนี้ดึงกลับมาที่ประเทศไทยของเราค่ะอาจารย์คะเราทำอะไรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนรวมถึงประชาชน
ที่จริงเนี่ย ในการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยก็มีอยู่ 3-4 อย่างที่เขาก็คอมมิตไว้เหมือนกันอย่างแรกก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
คงไม่ใช่แค่ภาครัฐที่จะออกกฎเกณฑ์อะไรต่างๆแต่ภาคเอกชนก็ต้อง
อ๋อ ค่ะ
คือรับกลับด้วยนะคะแล้วก็ร่วมกันทำด้วยหรือแม้กระทั่ง ประชาชนคนทั่วๆไปเองเราก็ต้องช่วยด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นแรกเลยที่เขาอยากที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันอันที่สองเนี่ยที่ประเทศไทยตั้งไว้ก็คือจัดตั้งกองทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะกองทุนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ซึ่งก็หวังว่ากองทุนอันเนี้ยนะคะ ถ้าเรามีกองทุนมีเงินงบประมาณเนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งต่อไปให้ในระดับจังหวัดนะคะตำบลอำเภอได้และอันที่3สิ่งที่ประเทศไทยหวังก็คือว่าที่เปิ้ลเรียนตั้งแต่ต้นชั่วโมงอะค่ะ
ค่ะ
ว่านโยบายมันสำคัญก็จริงแต่ถ้านโยบายไม่ไปถึงประชาชนไม่ไปถึงระดับตำบลอำเภออย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
อันที่3นี่จะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ประเทศไทย คราวนี้เขาเน้นย้ำก็คือว่ามันจะต้องลงไปถึง ท้องถิ่น
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายแน่นอนถ้าเกิดมีในเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ใหม่ๆนะคะจะเห็นว่าณปัจจุบันจริงประเทศไทยเราเองเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามศึกษาเรื่องนี้กันเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะใช้ได้หรือยังเท่านั้นเทคโนโลยีที่จะมาทดแทนนะคะ การใช้ฟอสซิล
ค่ะอาจารย์คะมันมีอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน โดยที่ไม่รู้ตัวที่เรามักจะมองข้ามมีไหมคะ
ในแง่ของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ใช่
อย่างแรกเลยการเกษตร เพราะว่า ชาวบ้านทั่วๆไปประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเนี่ยลองดูดีๆอะค่ะ เยอะนะคะเกือบครึ่ง มากกว่าครึ่ง ชาวบ้านของเราเนี่ยคือเกษตรกร
อ๋อ
สิ่งที่เขา จะได้รับผลกระทบนะคะหรือช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าได้รับผลกระทบบ้างก็คือการทำมาหากินของเขา
ค่ะ
การเกษตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปสุดโต่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกแน่นอนการเกษตรก็จะได้รับผลกระทบเขาเองในเรื่องของการทำมาหากินเงินต่างๆได้รับผลกระทบชัวร์ๆอันนี้ที่เราเห็นสิ่งที่เกิดตอนนี้ มันควรจะเกิดอีก100 ปีข้างหน้านะคะแต่เราเป็นคนตัวเร่งให้มันเกิดมาตอนนี้
ค่ะ เร็วขึ้น
เร็วขึ้นกว่าเดิม100 ปีนะคะ
อืม
กฎเกณฑ์ต่างๆ ใช่มีดีแต่ผลสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าเราสามารถที่จะเริ่มจากตัวเราเองก่อนไม่จำเป็นต้องหวังว่าอุ้ยมีกฎเกณฑ์ก่อนแล้วเราค่อย
ใช่
เริ่มจากตัวเราเองก่อนครอบครัวเราก่อนร่วมด้วยช่วยกัน
อาจารย์คะการปรับเปลี่ยนย่อมต้องแลกกับความสะดวกสบายคุ้มแค่ไหนทิ้งท้ายให้หน่อยค่ะ
จริงๆคุ้มนะคะ เปิ้ลชอบบอกเสมอเลยค่ะว่าการเกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีวัคซีนตัวไหนเลยนะคะที่จะมา ช่วย คุ้มครองปกป้องเราได้ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดเลย สิ่งหนึ่งที่เปิ้ลอยากที่จะ บอกว่าก็คือว่าที่เราทำอยู่ณขณะนี้มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเอง แต่เพื่อลูกหลานของเราที่เขายังสามารถที่จะ สามารถใช้ชีวิตใช้โอกาสนะคะดูบนโลกใบนี้ได้เหมือนอย่างที่เราเป็นณปัจจุบันนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าตอนนี้ เรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการทำธุรกิจเราให้ความสำคัญกับเรื่องของกรีนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร่มเงาใหญ่
ค่ะ
SDG ESG หรือว่ามา BCG
ค่ะ
อีกหน่อยก็ต้องเห็น Carbon Footprint
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นแต่จะต้องมี Water Footprint อีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนเพื่อโลกของเราใบนี้วันนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะอย่างที่อาจารย์เปิ้ลทิ้งท้ายไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาเป็นว่า COP28 เนี่ยบทสรุปจะเป็นอย่างไรรอตามกันต่อไปจะสามารถนำมาสู่การปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเฝ้าดูนะคะแต่สิ่งที่เราทำได้จริงๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแค่นี้ก็สามารถช่วยโลกใบนี้ให้น่าอยู่ได้แล้วอุณหภูมิของโลกจะได้ไม่สูงขึ้นสภาพอากาศจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงไปแบบสุดโต่งไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตัวเราแต่มองไปถึงลูกหลานของเราในอนาคตวันนี้หมดเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 แล้วนะคะยังคงมีประเด็นคำถามข้อสงสัยสิ่งใดอยากจะให้รายการของเราไปหาคำตอบแล้วก็ส่งผ่านมาบอกกันได้นะคะที่ Inbox Page Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 9 10 ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ท่านศาสตราจารย์ดร.สุชนา ดิชนัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ